นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มากินข้าวนะครับผมนี่วันนี้ก็มีเมนูนะครับผมนี่เป็น ตำซั่วนะครับนี่ยั่วๆเลยครับตำซั่วนี่แล้วก็มีข้าวโพด เก็บมาใหม่ๆจากสวนนะครับแล้วก็จะมีผักกระถิน มีแตงกวานี่ครับมี อันนี้เป็นห่อหมกนะครับ ก็คือใช้ ก็คือไม่ได้แบบใช้ใบตองห่อนะครับเป็นก็คือใช้กระทะนะครับผมนี่ มาครับผมมากินด้วยกันนะครับผม มากินข้าวกันนะครับผมเพื่อนๆนี่ก็เป็นข้าวโพดสดๆใหม่ๆจากสวน อ่ะกิน นี่ครับผม คำสินกินนะ กินเลย อ่ะกินข้าวโพดกินข้าวโพดมาทางนี้ข้าวโพด นี่ข้าวโพดเก็บมาใหม่ๆจากสวนเลยนะครับผม อ่า ข้าวโพด นี่ครับผม กินข้าวเช้าด้วยกันนะครับเพื่อนๆ อืม อืมรสชาติใช้ได้ นี่ครับเป็นตำซั่วนะครับกินกับผัก ทำด้วยผักหน่อยนึงครับเพื่อน อ่ะ อ่ะขยับเข้ามา อ่าให้กินดี ออกกล้องเลยมองกล้องอ่า นี่ครับผมเพื่อนๆแซ่บมากนะครับเมนูวันนี้ทำทำเองนะครับผม ไม่ได้ทำเองหรอกครับแฟนทำ นี่เตรียมไม่รอเลย ผักกระถินหน่อยนึงครับเพื่อน กระถินนี่เก็บจากข้างทางมา ก็คือขับรถผ่านข้างทาง แวะเก็บมา อืมยอดเลยครับอร่อยมาก นี่ครับยั่วๆเลยครับผม ตากล้องซูมซูมซูมเข้ามาตรงนี้หน่อย นี่ครับ นี่ครับผมเพื่อนๆ อืม อร่อยมาก ลืมกินห่อหมกเลย หมกหน่อไม้ครับผมห่อหมกหน่อไม้ ใส่หมูด้วย กินกับข้าวนะ นะครับกินข้าวด้วยกันนะครับเพื่อนๆเป็นคลิปแรกนะครับที่ทำเกี่ยวกับการกิน ก็ลงหลายๆคลิปนะครับเผื่อจะมีปังสักคลิป สักคำ มีผัก กระถินด้วยครับผม ผักกระถิน อันนี้เป็นผักชะอมครับ นี่ชะอมโรยแบบนี้นะครับ วางไว้ก่อน ตามด้วยข้าวโพด โพดสดๆใหม่ๆจากสวนครับอร่อยมาก นี่ครับผมเพื่อนๆให้ดู อร่อยมากครับเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันนะครับ อืม โอเคครับผมเดี๋ยว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม